โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน เป็นสถานศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ตั้งอยู่ที่ หมู่ 7 ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 8 ห้อง โดยมีนายทรงวุฒิ ราชแสนเมือง รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน มีบุคลากรทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วย รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูผู้สอน 2 คน นักการภารโรง 1 คน และธุรการ 1 คน ข้อมูลนักเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 57 คน ประกอบด้วย อนุบาล 19 คน ประถมศึกษา 38 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีครูมืออาชีพ ลูกหลานมีความรู้ควบคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนร่วมใจจัดการศึกษา บรรยากาศแวดล้อมน่าอยู่ พร้อมสู่อาเซียน คำขวัญของโรงเรียน สร้างคนดี มีพัฒนา ปัญญาเด่น เน้นวินัย อัตลักษณ์ของผู้เรียน ไหว้สวย ยิ้มใส ใส่ใจสุขภาพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนยิ้มสวยสุขภาพดี โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ได้ดำเนินการตามจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 นักเรียนระดับประถมศึกษา อ่านออกเขียนได้ และคิดคำนวณเป็น โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรม PLC เพื่อพัฒนาการอ่าน กิจกรรมอ่านชิงแชมป์ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม เกมหรรษา การเขียนตามคำบอก เป็นต้น มีการคัดกรองการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณตามนโยบายของสพฐ.จุดเน้นที่ 2 นักเรียนปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ได้จัดประสบการณ์เรียนรู้แบบบูรณาการ โดยยึดหลักการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 โดยภายในห้องเรียนได้จัดมุมประสบการณ์ต่างๆ ไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อุปกรณ์ในห้องเรียนแต่ละชิ้นอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้องเรียนสะอาด อากาศถ่ายเท บรรยากาศน่าเรียน และมีพื้นที่ให้เด็กได้เคลื่อนไหว หรือทำกิจกรรมในห้องเรียนได้อย่างปลอดภัย ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ได้เข้าร่วมอบรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รุ่นที่ 8 และนำผลที่ได้มาปรับใช้ในชั้นเรียน ส่งผลให้ทางโรงเรียนผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการระดับสูงทั้ง 4 ด้าน จุดเน้นที่ 3 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรท้องถิ่น เพื่อนำมาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และมีการประเมินหลักสูตร เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 4 จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน โรงเรียนได้มีการจัดประชุมวางแผน การดำเนินงานการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน โดยครูจัดกิจกรรมส่งเสริมในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ในระดับชั้นเรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรม PLC เพื่อพัฒนาการอ่าน กิจกรรมอ่านชิงแชมป์ กิจกรรมสอนส้มเสริม เป็นต้น จุดเน้นที่ 5 การใช้ DLTV และ DLIT ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ในแผนปฏิบัติการ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ การจัดการเรียนทางไกล DLTV มีการจัดห้องเรียน จัดโต๊ะเรียน เว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 จัดบรรยากาศให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการกำหนดสอนซ่อมเสริม โดยใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 6 นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมวางแผนดำเนินงาน เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนภาษาอังกฤษ จัดรายวิชาเพิ่มเติม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทุกระดับชั้น จุดเน้นที่ 7 การประกันโอกาสทางการศึกษา เด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กพิเศษ โรงเรียนมีการจัดประชุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการจัดการศึกษาในโรงเรียน ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาพื้นฐาน มอบหมายหน้าที่ให้รับผิดชอบ จุดเน้นที่ 8 โรงเรียนมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดประชุมวางแผนดำเนินการ นำผลวิเคราะห์ปัญหา การนิเทศภายใน มาจัดทำด้วยกระบวนการ PLC จัดทำแผนการนิเทศภายใน และดำเนินการตามแผน สรุปผลการดำเนินงาน นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนาและแก้ไขต่อไป จุดเน้นที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนได้จัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการ รวมทั้งจัดทำคำสั่ง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการรายงานผลประเมินตนเอง ตามแนวทาง 29 ประการ ของโรงเรียนวิถีพุทธในรอบ 9 เดือน และ 12 เดือน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำ นำนักเรียนและครูเข้าสอบธรรมศึกษาทุกปี และมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ทำความสะอาดพื้นที่ และพิจารณาอาหารกลางวันเป็นประจำทุกวัน จุดเน้นที่ 10 การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการ โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการแบ่งเขตรับผิดชอบในการทำความสะอาดของแต่ละชั้น ในตารางการปฏิบัติกิจกรรม 5 ส มีการบริหารจัดการขยะ แยกขยะอย่างชัดเจน รวมทั้งมีการนำขยะมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้อีกด้วย จุดเน้นที่ 11 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนตามปฏิทิน เพื่อคัดกรองนักเรียนรายบุคคล รวมถึงสภาพความเป็นอยู่ ฐานะครอบครัวของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนยากจนพิเศษ เพื่อขอรับทุนการสนับสนุนจากกสศ.ในระบบ CCT ตามปฏิทิน และมีการคัดกรองนักเรียนพิเศษที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในระบบเซตในทุกปีการศึกษา จุดเน้นที่ 12 โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมวางแผนการดำเนินงาน จัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแผนปฏิบัติการ มีการบูรณาการนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่แผนการจัดการเรียนรู้ มีการนำนักเรียนศึกษาดูงานเกษตรพอเพียงนอกสถานที่ จุดเน้นที่ 13 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน ลูกเสือเนตรนารี หรือยุวกาชาดมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการ และมอบหมายคณะทำงานจัดทำวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ รวมทั้งแผนพัฒนากิจกรรมลูกเสือ มีโครงสร้างการบริหารงานลูกเสือสำรอง และลูกเสือสามัญ นำลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางการลูกเสือ เช่น การเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรม รวมถึงมีมุมประสบการณ์เกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือ จุดเน้นที่ 14 โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด โรงเรียนได้จัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการทุกปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยง จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นประจำทุกปี ทั้งในโรงเรียนและชุมชน มีการรายงานในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติด ในระบบนิสปาเป็นประจำ และโรงเรียนได้สมัครเข้าเป็นกำลังพลต่อต้านยาเสพติดในระบบคาเทสทุกปี จุดเน้นที่ 15 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน Active Learning STEM ศึกษา ปิซ่า วิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูเข้าอบรมตามแนวทาง STEM ศึกษา ส่งเสริมให้ครูเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทาง STEM ศึกษา และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากภาพความสำเร็จภายใต้การบริหารงานของนายทรงวุฒิ ราชแสนเมือง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พวกเราชาวโรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ร่วมมือกันจัดการคุณภาพทางการศึกษา จนเกิดผลสำเร็จ พวกเราพร้อมจะร่วมมือและดำเนินงานต่อไป ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีครูมืออาชีพ ลูกหลานมีความรู้ควบคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนร่วมใจจัดการศึกษา บรรยากาศแวดล้อมน่าอยู่ พร้อมสู่อาเซียน